ปลาทองท่องนิยาย บทที่ 62 หลังจากฮ่องเต้คิดเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อครูสตรีคนนั้นพูดว่านางเป็นบุตรสาวคนโตสกุลเฉิง ดูการแต่งกายของนางยังไม่ได้ออกเรือน เช่นนั้นคนที่ฮั่วฉางหยวนแต่งงานด้วย เป็นบุตรสาวคนใดของสกุลเฉิง หรือว่าแต่งกับคนในรุ่นอา ฮ่องเต้สงสัยจึงถามออกมาอีกว่า คนที่เจ้าแต่งด้วย คือบุตรสาวของจวนอี้ชุนโหหรือ จวนอี้ชุนโหมีบุตรสาวที่อายุในวัยเหมาะสมด้วยหรือ ในตอนนี้ยังไม่พ้นช่วงวัยทุกข์ของท่านโหผู้เฒ่าเฉิง เฉิงหยวนเซียนยังไม่ได้รับสืบทอดบรรดาศักดิ์ จวนอี้ชุนโหยังคงเป็นของท่านโหผู้เฒ่าเฉิง ฮั่วฉางหยวนได้ยินความเข้าใจผิดของฮ่องเต้ก็รู้สึกอึดอัดใจอย่างมาก ทำได้เพียงอธิบายแทนเฉิงอี้โม่ ทูลฝ่าบาท ภรรยาของกระหม่อมเป็นหลานสาวคนรองของท่านโหผู้เฒ่ามิใช่คนรุ่นอาพะยะค่ะ คุณหนูใหญ่เฉิงเป็นพี่สาวภรรยาของกระหม่อม ทั้งสองเป็นฝาแฝดกัน พี่สาวภรรยาตอนเด็กถูกยกให้เป็นลูกของท่านหญิงชิงฝูในบ้านใหญ่พะยะค่ะ ฮ่องเต้เข้าใจแล้วที่แท้หญิงสาวสองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกัน เขาว่าแล้วอี้ชุนโหอายุ 70-80 ปีแล้ว เหตุใดยังมีบุตรสาวอายุ 15-16 ปีได้อีก ฮ่องเต้มองมาที่ตัวเฉิงอี้จินกับเฉิงอี้โม่แล้วถามอย่างแปลกใจว่า พวกเจ้าเป็นฝาแฝดกัน เหตุใดจึงหน้าตาไม่เหมือนกัน มาอีกแล้วคำถามเช่นนี้อีกแล้ว เฉิงอี้จินเหนื่อยใจจนพูดไม่ออก ตั้งแต่เด็กจนโตคำถามนี้นางตอบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ฮูหยินที่มาเป็นแขกแต่ละคน เมื่อรู้ว่าพวกนางเป็นฝาแฝดกัน มักจะสอบถามด้วยความถามทำนองเดียวกัน เจ้าเป็นพี่สาว หรือว่าน้องสาว พวกเจ้าสองคนเหตุใดจึงหน้าตาไม่เหมือนกัน บนโลกนี้ใช่ว่าฝาแฝดทุกคู่จะหน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง เฉิงอี้จินลอบถอนใจ แล้วตอบกลับว่า ทูลฝ่าบาท หม่อมฉันกับน้องหญิงรอง คลอดออกมาก็ไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้ว หลายปีมานี้ล้วนเป็นเช่นนี้มาตลอดเพคะ เฉิงหยวนจิงเห็นฮ่องเต้ยังคงมีท่าทางสงสัย จึงพูดเสริมไว้ด้านข้างว่า พวกนางสองคนเป็นหลักการเดียวกับฝาแฝดชายหญิง แต่ว่าเป็นพี่สาวน้องสาวคู่หนึ่งเท่านั้นเอง เฉิงหยวนจึงพูดเช่นนี้ฮ่องเต้ก็เข้าใจทันทีฮ่องเต้พูดว่าประหลาด ฝาแฝดเดิมทีก็หาได้ยากแล้ว ฝาแฝดที่หน้าตาไม่เหมือนกันหาได้ยากยิ่งกว่า รู้กันว่าฝาแฝดชายหญิงที่ผ่านมาเป็นเหมือนลางมงคล ถึงแม้นี่จะเป็นคู่พี่สาวน้องสาว แต่แท้จริงแล้วก็ไม่ต่างกันมากฮ่องเต้ไม่ได้ถามว่าเหตุใดพี่สาวฝาแฝดยังไม่ได้ออกเรือน แต่ฮั่วฉางหยวนกลับแต่งน้องสาวก่อน เรื่องเล็กเหล่านี้ฮ่องเต้ไม่มีทางสนใจ ฮ่องเต้ถามอย่างสนใจว่า หัวฉางหยวน ฮูหยินของเจ้าเป็นฝาแฝดวันหน้าคงคลอดบุตรฝาแฝดได้ง่ายดายเช่นกันสินะ เฉิงอี้โม่ได้ยินคำถามนี้แล้วก็รู้สึกอึดอัดใจอย่างยิ่งสำหรับหญิงสาวคนหนึ่งนี่ไม่ใช่คำอวยพรนี่เป็นความกดดันอย่างเห็นได้ชัดทุกคนต่างคาดหวังให้นางคลอดบุตรฝาแฝดคู่หนึ่งออกมา หากมีไม่ได้เล่าแม้แต่เฉิงอี้จิ้นยังคงก้มหน้าไม่ยอมพูดตอบอะไรส่งเดชหัวฉางหยวนลำบากใจมากเช่นกันฮ่องเต้มีรับสั่งเขาไม่กล้าไม่ตอบแต่ว่าเรื่องบุตรใครจะรับรองได้ หัวฉางหยวนไม่รู้ว่าควรพูดอย่างไรดีเฉิงหยวนจิงยืนอยู่ด้านข้างได้ฟังถึงตรงนี้ก็อดรนทนไม่ไหวฮ่องเต้ยิ่งถามยิ่งไปไกลเฉิงหยวนจิงพูดตัดบทด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ฝ่าบาทฮูหยินจิงยงโหเพิ่งออกเรือนยังมีความเขินอายอยู่บ้าง ถามเรื่องเหล่านี้คงไม่ค่อยดีนักพะยะค่ะ ในเสียงพูดของเฉิงหยวนจิงแฝงการเตือนเอาไว้เป็นสัญญาณให้ฮ่องเต้รู้ว่าพอประมาณก็พอแล้วหัวฉางหยวนได้ยินก็ถลึงตามองเฉิงหยวนจิงตกใจแวบหนึ่ง เฉิงหยวนจิงบ้าไปแล้วหรือกล้าพูดเช่นนี้กับฮ่องเต้หัวฉางหยวนกำลังคิดจะขออภัยแทนเฉิงหยวนจิงกลับเห็นฮ่องเต้หัวเราะพูดเพียงเล็กน้อยแล้วปล่อยผ่านไปไม่ซักไซ้ถามต่อไปอีกจริงๆหัวฉางหยวนตกใจอย่างยิ่งฝ่าบาทมีฐานะสูงศักดิ์พูดจานุ่มนวลอ่อนโยนเช่นนี้เชียวหรือเฉิงอี้จินรู้ก็จางแก่ใจเข้าใจความรู้สึกของหัวฉางหยวนอย่างมากเช่นกันฮ่องเต้ย่อมไม่มีทางนุ่มนวลอ่อนโยนเช่นนี้เขาถูกคนอื่นพูดตัดบทแต่ไม่โกรธเป็นเพราะคนที่พูดตัดบทเขาก็คือบุตรชายของเขาเองเท่านั้นเองหากเป็นคนอื่นตอนนี้เกรงว่าคงไม่มีทางยืนอยู่อย่างดีเช่นนี้ได้ฮ่องเต้เห็นว่าเวลาพอสมควรแล้วจึงยืนขึ้นพูดกับพวกเขาว่า พวกเจ้าคนหนุ่มสาวเดินเล่นในสวนดอกไม้ต่อไปเถิดเราอยู่ที่นี่พวกเจ้าคงอึดอัด คนหนุ่มสาวยอมต้องทำประโยชน์เพื่อแผ่นดินแต่ต้องสร้างครอบครัวก่อนค่อยสร้างผลงานการแต่งงานมีลูกจะชักช้าไม่ได้เช่นกัน เฉิงหยวนจิงหัวเราะเบาๆคำพูดนี้พูดให้ใครฟังความหมายแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนหลังจากฮ่องเต้อาศัยการพูดกลบเกลื่อนเตือนสติบุตรชายคนโตจบแล้วก็รู้สึกสบายใจนำขบวนผู้ติดตามทุกคนเดินจากไปราวฝนห่าใหญ่หลังจากฮ่องเต้จากไปทุกคนที่เหลือจะมีแก่ใจเดินเล่นในสวนได้อย่างไรหัวฉางหยวนพูดกำชับกับเฉิงอี้โม่ไม่กี่ประโยคแล้วก็เดินออกไปข้างนอกฮ่องเต้เดินขึ้นบนระเบียงทางเดินตอนที่หันหน้ามามองไปข้างหลังเห็นคนทั้งสี่เมื่อครู่เดินลงบันไดมาเป็นคู่ๆพอดีหัวฉางหยวนกับภรรยาที่เพิ่งแต่งงานใหม่ยืนอยู่ด้วยกันส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือบุตรชายคนโตของเขากับคนหนูใหญ่สกุลเฉิงมิได้เจอกันหลายปีหลี่เฉิงสูงขึ้นอีกแล้วมีท่าทางขององค์รัชทายาทที่ทุกคนเฝ้ารอมากขึ้นอีกด้วย เขากล่าวลากัน หลานสาวคนโตสกุลเฉิงที่งดงามผู้นั้น ติดตามอยู่ข้างกายเขา ดูแล้วเหมาะสมยิ่งกว่าสามีภรรยาแท้จริง ที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามคู่นั้นเสียอีก ฝ่าบาท ขันทีส่งเสียงเรียกเบาๆฮ่องเต้ดึงสติกลับคืนมา เลื่อนสายตากลับอย่างรวดเร็ว เดินจากไปจนมองไม่เห็นเงาร่าง อีกด้านหนึ่งเฉิงอี้จิ้นกับเฉิงหยวนจิงก็กล่าวลาฮั่วชางหยวน สองสามีภรรยาเช่นกัน การพบหน้าฮ่องเต้ไม่ใช่เรื่องเล็กฮั่วชางหยวนมีเรื่องจำนวนมาก ต้องทำการปรึกษากับคนที่ไว้ใจได้ เขาไม่มีเวลาให้เสียเปล่าพูดอย่างรวดเร็วว่า หลันตง เจ้าทำการอารักขาฮูหยินกับคุณหนูใหญ่เฉิงกลับไป พบท่านแม่แล้ว ช่วยทักทายถามไถ่แทนข้าด้วย บ่าวที่ถูกเรียกชื่อว่าหลันตงรับคำ เฉิงหยวนจิงกลับพูดอย่างไม่รีบร้อนอยู่ด้านข้างว่า จิงยงโห ดูแลฮูหยินท่านโหก็พอ ส่วนคุณหนูใหญ่นั้นข้าจะไปส่งเอง หัวฉางหยวนตกใจ ในนี้คนมากหูตาเยอะ เบื้องพระพักยังมีเรื่องสำคัญมากมาย ให้พวกนางสองพี่น้อง เดินไปด้วยกันได้พอดี ข้ารู้ เฉิงหยวนจิงพยักหน้า ในนี้มีคนมาก ข้าจึงยิ่งต้องไปส่งนางด้วยตนเอง เฉิงหยวนจิงพูดเสียงเรียบ แต่ไม่ได้แฝงในโต้แย้ง หัวฉางหยวนมองสำรวจเฉิงหยวนจิงอยู่นาน สุดท้ายยังคงไม่ได้พูดอะไรนอกจาก ได้ เฉิงอี้โม่เห็นเฉิงหยวนจิง ตั้งใจกลับไปพร้อมกับเฉิงอี้จิ้น ในแววตาแฝงความอิจฉา ท่านอาข้าวช่างละเอียดรอบคอบ ยังจะส่งพี่ใหญ่กลับไปด้วยตนเองอีก หัวฉางหยวนกลับไม่พอใจ พูดเยาะหยันว่า ชายอกสามศอก มีจิตใจมุ่งมั่นแน่วแน่ ข้างนอกมีงานสำคัญมากมายรออยู่ จะมีเวลาว่างมาเสียไปกับญาติที่เป็นสตรีได้อย่างไร เดิมทีข้าเห็นเฉิงหยวนจิงอายุน้อย ก็ได้ตำแหน่งสำคัญ คิดว่าเขาคงเป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้า คิดไม่ถึงว่าเขาก็เป็นเหมือนสี่จือเซียน คุณชายผิวขาวนุ่มนิ่มคนนั้น เสียเวลากับเรือนส่วนใน วันหน้าเกรงว่าคงยากจะทำการใหญ่ได้ เฉิงอี้โม่ในใจมีความผิดหวังวาดผ่านก้มหน้าพูดว่า ท่านโหพูดถูก ข้าใช่ว่าจะไม่รู้จักทาง จะต้องเสียเวลาท่านโหไปทำไม ท่านโหรีบไปทำงานสำคัญเถิด เฉิงอี้จิ้นเดินมาได้สักระยะหนึ่ง เห็นสองฟากไม่มีผู้ใดแล้ว จึงพูดกับเฉิงหยวนจิงเสียงเบาว่า ท่านอาข้าว ทางที่เหลือข้าจำได้ ข้างนอกยังมีคนรอท่านอยู่ ไม่ต้องไปส่งแล้ว ไม่เป็นไร เฉิงหยวนจิงพูด พวกเขาจะรอเมื่อใดก็คือรอ วันนี้ที่วัดเซียงจีมีคนมากมายหลากหลาย ระหว่างทางมีคนทุกประเภท ข้าเห็นเจ้าเข้าประตูไปกับตาแล้ว ค่อยกลับไป เฉิงอี้จินรู้ว่าพูดสู้เฉิงหยวนจิงไม่ได้ จึงไม่ได้พูดอะไรอีก เขาคนนี้แม้จะดูเย็นชา แต่ไม่ว่าครั้งก่อนที่ไปเดินตลาดกับนาง หรือส่งนางกลับเรือนพักตอนนี้ ก็มีความอดทนใจกว้างอย่างยิ่ง เป็นถึงองค์รัชทายาทแต่เข้าหาได้ง่ายกว่าท่านโหกัวกง ที่ทำอะไรไม่จริงจังเหล่านั้นเสียอีก เฉิงหยวนจิงเดินไปครู่หนึ่ง เห็นเฉิงอี้จินไม่พูดจา จึงมองสีหน้าของนางแป๊บหนึ่ง แล้วพูดอย่างนึกขันว่า เป็นอะไร คิดอะไรอีกแล้ว เฉิงอี้จินกลับเก็บท่าทางหยอกเย้ามองเขาอย่างจริงจังว่า ข้ากำลังคิดว่าท่านอาเก้าเข้าใจเหตุผลมีคุณธรรม เคร่งขรึมห้ามใจตนเองได้ อ่อนโยนอดทนกับคนแก่ คนอ่อนแอสตรีและเด็กมาตลอด วันหน้าท่านต้องเป็นองค์รัชทายาทที่ดีมากๆผู้หนึ่งแน่นอน คนของเฉิงหยวนจิงจัดการไล่คนรอบข้างออกไปแล้วคำที่เฉิงอี้จินพูดมิต้องกลัวว่าจะมีใครได้ยิน เฉิงหยวนจิงคิดไม่ถึงว่าจู่ๆนางจะพูดคำเช่นนี้ออกมา รู้สึกงุนงงไปครู่หนึ่ง หลังจากดึงสติกลับมาได้ เขาจึงพูดว่า เหตุใดจู่ๆเจ้าจึงพูดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา คิดจะทำอะไรอีก เฉิงอี้จินพูดประจบคนเก่งที่สุด เฉิงหยวนจิงคิดว่าเฉิงอี้จินมีอะไรขอร้องอีก คิดไม่ถึงว่าเฉิงอี้จินยังคงมองเขาอย่างจริงจัง ดวงตาคู่นั้นดำขลับและสุกใส นี่เป็นคำพูดจากใจจริงของข้า มีองค์รัชทายาทอย่างท่านสักคน เป็นวาสนาของเหล่าราษฎรอย่างข้า เฉิงหยวนจิงมุมปากแข็งเกร็งยิ่งขึ้น เฉิงอี้จินมิเคยเสียดายที่จะใช้คำพูดเป็นมารยาท โชคดีที่อยู่ต่อหน้าเขา เฉิงอี้จินจะไม่เสแสร้งแกล้งทำ มีความจริงใจออกมาให้เห็นหลายส่วนอย่างหาได้ยาก นี่เป็นครั้งแรกที่นางชื่นชมเขาอย่างตรงไปตรงมา และไม่ใช่วาจาตามแบบฉบับขุนนางที่ปรุงแต่งจนเหมือนดอกไม้สีฉูดฉาด งดงามแต่ไม่เป็นจริง ในแวดวงราชสำนักเหล่านั้น นางพูดคำเหล่านี้อย่างจริงจัง ไม่มีใครไม่ชอบคำชม โดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่อหน้าหญิงสาวที่ตนพึงใจ เฉิงหยวนจิง ปันนานิ่งมองนางแวบหนึ่งแล้วพูดว่า ดูทางดีๆ แต่ใบหน้าของเขาอ่อนโยนลงอย่างชัดเจน ราวกับสิ่งที่เขารับอดทน ทุ่มเทมาหลายปี ความลำบากยามค่ำคืนที่ไร้คนมองเห็นเหล่านั้น มีความหมายขึ้นมาแล้ว เขาคิดว่ามีหน้าเล่า ข้างกายบุรุษที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าคนใดก็ตาม มักมีเงาร่างของสตรีอยู่ด้วย คำพูดอบอุ่นอ่อนหวานเช่นนี้ สายตาอ่อนโยนและยกย่องเช่นนี้ ใครบ้างจะทนได้ เฉิงหยวนจิงกับเฉิงอี้จิ้นเดินอยู่เคียงข้างกัน ไม่รู้ว่าเฉิงหยวนจิงจงใจหรือไม่ พวกเขาสองคนเดินช้าๆไปตลอดทาง ระยะทางช่วงนี้ทั้งสองคนใช้เวลาเดินนานมาก ตอนที่เฉิงอี้จิ้นกลับไป เรื่องในสวนดอกไม้เมื่อครู่ก็ลืมไปในกลุ่มเจ้านายฝ่ายหญิงแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่านั่งอยู่ในห้องพัก เอาแต่มองไปข้างนอก เห็นเฉิงอี้จิ้นเดินเข้ามา จึงรีบกวักมือเรียก ยายหนูใหญ่ รีบมานี่ ท่านย่า เฉิงอี้จิ้นประคองมือของฮูหยินผู้เฒ่าเฉิง แล้วนั่งลงข้างกายนาง ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงไม่สนใจว่ามีคนนอกอยู่ สอบถามเป็นการใหญ่ เจ้ากับยายหนูทองเมื่อครู่ ไปชมดอกเหมยที่สวนดอกไม้ บังเอิญพบกับฝ่าบาทหรือ เฉิงอี้จิ้นพยักหน้า เรื่องนี้ปิดบังทุกคนไม่ได้ นางไม่จำเป็นต้องปฏิเสธ จะเก็บกวาดปิดท้ายอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่เฉิงหยวนจิงกับฮ่องเต้ควรจะพิจารณา นางเพียงแค่มีอะไรก็พูดไปอย่างนั้น ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงยกมือทาบอก ผ่อนลมหายใจยาว ได้พบกับฝ่าบาทเชียวหรือ ฝ่าบาทยังลดองค์มาสอบถามเรื่องบรรดาศักดิ์ของสกุลหัวอีกด้วย ฮูหยินผู้เฒ่าตี้ยังไม่ได้จากไปเช่นกัน ได้ยินคำพูดเหล่านี้แล้ว ไม่สนใจสอบถามเฉิงอี้จินว่าได้พบกับตี้เหยียนหลินระหว่างทางหรือไม่ รีบร้อนถามว่า พูดจริงหรือ ฝ่าบาทยังทรงถามอะไรอีกบ้าง เฉิงอี้จินเลือกสิ่งที่พูดได้ เล่าเรื่องออกมาหนึ่งรอบอย่างไม่รีบร้อน หลังจากฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงกับฮูหยินผู้เฒ่าตี้ฟังจบ ก็มีสีหน้าเช่นเดียวกัน ฝ่าบาททรงถามด้วยองค์เอง มีหน้าเล่าฮูหยินจิงยงโหเข้ามา ก็ถูกไทเฮาทรงเรียกตัวไปเลย เฉิงอี้โม่ถูกอย่างไทเฮาเรียกตัวไปหรือ เรื่องนี้เฉิงอี้จิ้นไม่รู้เลย น้องหญิงรองไปพบไทเฮาแล้วหรือ ถูกต้อง ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงพยักหน้า มองเฉิงอี้จิ้นรู้สึกเสียดายอย่างพูดไม่ออก เจ้าก็เหลือเกิน เหตุใดจึงเดินช้าเช่นนี้ ข้าบอกให้หนูรองรอก่อน แต่รอแล้วรอเล่าเจ้าก็ยังไม่มา หัวเสียนซื่อรอไม่ไหว จึงพาตัวยายหนูรองไปเข้าเฝ้าไทเฮาแล้ว ถ้าเจ้ากลับมาเร็วสักนิด ก็สามารถอาศัยวาสนาของสกุลหัว โชคดีที่พบไทเฮาเช่นกัน เฉิงอี้จินเข้าใจแล้วว่า มีหน้าเล่าตลอดทางเฉิงหยวนจิง จึงเดินช้าเช่นนี้ ที่แท้กำลังช่วยให้นางเลี่ยงอย่างไทเฮาไม่ได้พบไทเฮา เฉิงอี้จินไม่เสียดายแม้แต่น้อย แต่ยังรู้สึกโชคดีอีกด้วย แต่ว่าเหตุใดเฉิงหยวนจิง จึงไม่อยากให้นางพบกับหยางไทเฮา หรือว่าไม่อยากให้หยางไทเฮาพบนาง เฉิงอี้จิ้นคิดสักครู่ แต่เดาเหตุผลไม่ออกจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงถอนใจยาวบ้างสั้นบ้างอยู่พักใหญ่ แต่ว่าพลาดโอกาสไปแล้วก็คือพลาด เฉิงอี้จิ้นไม่มีวาสนานี้ ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงจะทำอะไรได้ ในเวลานี้แม้แต่ฮูหยินผู้เฒ่าตี้ก็ทนไม่ไหวถอนใจยาวออกมา บรรดาศักดิ์ได้รับการเอาใจใส่จากฝ่าบาท ตอนนี้ผ่านไปหลายปีแล้ว ฝ่าบาทยังจำครอบครัวพวกเขาได้ ถ้าถึงขั้นได้พบนั่นในสวนดอกไม้ ก็ยังตั้งใจหยุดถามไถ่ในเรื่องราวอดีต เห็นได้ชัดว่าฮั่วฉางหยวนได้รับความสนใจจากฝ่าบาท สกุลฮั่วเกรงว่าคงได้บินขึ้นฟ้าแน่แล้ว เฉิงอี้จิ้นในใจพูดว่าพวกท่านคิดมากเกินไปฮั่วฉางหยวนแท้จริงแล้ว เป็นเพียงโล่ธนูอันหนึ่งฮ่องเต้หยุดเดินไม่ใช่เพราะสกุลฮั่ว แต่เพราะอยากพูดคุยกับบุตรชายตนเองเท่านั้นทว่าคนที่รู้ความจริงมีน้อยมาก หลังจากฮ่องเต้ถามไถ่ด้วยองค์เองแล้วฮั่วเสียนซื่อกับเฉิงอี้โม่ยังถูกไทเฮาเรียกตัวเข้าเฝ้าอีก ในสายตาคนนอก จวนจิงยงโฮครั้งนี้ได้ทะยานขึ้นฟ้าแล้ว ตอนที่เฉิงอี้โม่กับฮั่วเสียนซื่อกลับจากวัดเซียงจี ต่างมีหน้าตาลำพองใจ สะกดอย่างไรก็ไม่อยู่ฮั่วเสียนซื่อมีสีหน้าภูมิใจ เฉิงอี้โม่ก็รู้สึกเป็นเกียรติเช่นกัน เรื่องเหล่านี้ไม่มีในชาติก่อน เฉิงอี้โม่คิดไม่ถึงว่าชาตินี้ฮั่วฉางหยวน มีเขาความก้าวหน้าเร็วกว่าในชาติก่อน องค์รัชทายาทยังไม่ทันกลับมาฮั่วฉางหยวนก็ถูกฝ่าบาทให้ความสำคัญเสียแล้ว เฉิงอี้โม่ยิ่งรู้สึกว่าตนเองโชคดี ทองอยู่ที่ใดก็เปล่งประกายได้ นี่หมายความว่าสามีของนางมีความสามารถ ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ถูกเจ้านายที่ชาญฉลาดชื่นชม เมื่อคิดได้เช่นนี้ เรื่องที่เฉิงอี้จินอาจจะได้เป็นภรรยาเอกคนใหม่ของจวนไฉกัวกง เฉิงอี้โม่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก พี่ฉางหยวนของนางมีความโดดเด่นเช่นนี้ เฉิงอี้จินพลาดจากฮั่วฉางหยวนเป็นเรื่องที่ขาดทุนที่สุดในชาตินี้แน่นอน อย่างไรเสียผลประโยชน์ใหญ่ที่สุด ตกมาอยู่ในมือของเฉิงอี้โม่แล้ว ให้เฉิงอี้จินไปเป็นภรรยาเอกคนใหม่ ที่ได้แต่ถูกใช้งานแต่ไม่ได้รับประโยชน์ เทียบกันไม่ได้เลย ทุกคนในจวนอี้ชุนโห รู้สึกยินดีและปวดใจกับเรื่องนี้ พวกเขาได้แต่มองสกุลฮั่วหน้าประตูคึกคักในพริบตา แม่สามีลูกสะใภ้สองคนไปที่ใด ก็มีคนคอยประชบเอาใจ แท้จริงแล้วจวนอี้ชุนโห เทียบจวนจิงหยงโหไม่ได้มาตลอด เพียงแต่ก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนเท่านี้เท่านั้นเอง รสชาติของการเห็นญาติสนิทมิตรสหายเจริญก้าวหน้าแต่ตนเองอย่างย่ำอยู่ที่เดิมนั้นยากจะทนรับได้ ท่านหญิงชิงฝูรู้สึกปวดใจทว่าทางฝั่งหลวนซื่อกลับไม่เหลือความนอบน้อม กลายเป็นลำพองใจอย่างยิ่ง กลับมาจากวัดเซียงจีใกล้จะถึงวันสิ้นปีใหม่แล้ว บรรดาเจ้านายฝ่ายหญิง ไม่คำนึงถึงการพักผ่อน เอาเวลาไปอยู่กับการเตรียมงานมากมายในการฉลองปีใหม่ ตอนสิ้นเดือน12 ท่านหญิงชิงฝูกับหลวนซื่อเกิดทะเลาะกันไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก แต่หาความสุขสงบในจวนไม่ได้ แท้จริงแล้วชิงฝูกับหลวนซื่อหาเรื่องเปรียบเทียบกันทั้งวัน แต่ที่ผ่านมาชิงฝูแข็งแกร่ง หลวนซื่อขี้ขลาด ทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้ง เป็นหลวนซื่อที่ยอมถอยจนจบเรื่องไป ชีวิตในเรือนส่วนในจึงผ่านไปได้อย่างสงบราบรื่น แต่ครั้งนี้หลวนซื่อกล้าแย่งของกับนางก็โมโหพงขน เรื่องนี้จึงโวยวายใหญ่โต หลังจากท่านหญิงชิงฝูกลับมาจากหอโซ่อัน ก็โกรธขว้างปาสิ่งของด่าคนอยู่ในห้อง แม่นมคนสนิทเห็นท่านหญิงชิงฝูโกรธจนนั่งไม่ติด กลัวท่านหญิงชิงฝูจะโกรธเช่นนี้ และจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น จึงรีบเข้ามาเกลี้ยกล่อมว่า นายหญิง ท่านเป็นถึงท่านหญิง วันหน้าไม่ช้า จะได้เป็นฮูหยินท่านโหแล้ว ท่านจะไปใส่ใจนางที่เป็นนายหญิงของครอบครัวเล็กๆคนหนึ่งทำไมกันเจ้าคะ นางมีชาติกำเนิดต่ำต้อย ประสบการณ์น้อย ไม่เคยเห็นของดีอะไร ถ้านายหญิงไปจริงจังกับนาง มีเท่ากับเป็นการยกนางขึ้นสูงหรือ แม่นมคนสนิทแม้จะไม่ได้พูดอย่างชัดแจ้ง แต่คำว่านางที่พูดถึง เห็นได้ชัดว่าเป็นหลวนซื่อ ท่านหญิงชิงฝูถูกแม่นมคนสนิทประคองไปนั่งลงบนเตียงใหญ่ ยังคงโกรธไม่คลาย ข้าจะไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร แต่ข้าเห็นใบหน้าลำพองใจของคนต่ำต้อยอย่างนางแล้วขัดตา แม่นมคนสนิทคุกเข่าอยู่บนแท่นวางเท้าลูบหลังให้ท่านหญิงชิงฝูช้าๆ เห็นท่านหญิงชิงฝูคลายความโกรธได้แล้วจึงถามว่า นายหญิงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จึงทำให้ท่านโกรธเช่นนี้ วันนี้ช่างตัดเย็บผ้าข้างนอก ส่งผ้าแพรลายพับเข้ามา ข้าหมายตาพับที่มีหงทอง บินผ่านโพตันในนั้น ตามหลักแล้วควรจะให้ข้าเลือกก่อน ผลปรากฏว่าข้ายังไม่ทันเอ่ยปาก นางก็มาแย่งข้า เอาหงทองบินผ่านโพตันพับนั้นเช่นกัน ข้าขัดตาว่านางไปสองประโยค นางกลับเชิดจมูก กระด้างกระเดื่องใส่ข้าขึ้นมา ท่านหญิงชิงฝูคิดถึงเหตุการณ์ในตอนนั้น ยังคงรู้สึกโกรธมาก แม่นมคนสนิทเห็นท่าทางแล้ว จึงรีบยกน้ำชามาให้ท่านหญิงชิงฝู แล้วก็พูดว่า นายหญิงท่านอย่าโกรธเลย โกรธจนทำให้เสียสุขภาพไป เพราะว่านางจะไม่คุ้มเลยนะเจ้าคะ ท่านหญิงชิงฝูรับถ้วยชามาก้มหน้าจิบชาหนึ่งอึก จะได้สะกดไฟโทสะในใจได้บ้าง ท่านหญิงชิงฝูวางถ้วยชาลง ช้อนตาขึ้นแล้วพูดว่า ตอนข้าอยู่บ้านเดิม เคยเห็นของที่มามากเท่าใด ต่อให้ข้าได้แต่งงานแล้ว ในมือก็ยังมีร้านผ้า โดยเฉพาะอยู่ร้านหนึ่งเช่นกัน ข้าสนใจผ้าไม่กี่พับนั้นถือ ของเล็กน้อยแค่นี้ มีแต่ทางที่เข้ามาแย่ง ไม่รู้จักอับอายขายหน้า พูดถึงที่สุดแล้ว ก็แค่บ้านลูกเขยได้บารมี นางจึงกำเริบตามไปด้วย ท่านหญิงชิงฝูหัวเราะเยาะที่หนึ่ง พูดอย่างเย็นชาว่า แค่ถูกฝ่าบาทถามไถ่ไม่กี่คำ แม้เรื่องการเลื่อนตำแหน่งยังไม่แน่นอน สกุลหัวยังไม่ทำอะไร นางก็ตัวสั่นขึ้นมาแล้ว คนต่ำต้อยดีใจจนลืมตัว คนอัปลักษณ์ทำเรื่องประหลาด ให้เป็นที่น่ารังเกียจ แม่นมคนสนิทได้ยินคำพูดเหล่านี้แล้ว ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ความจริงเป็นเช่นใด แม่นมคนสนิทไม่ได้เห็นเอง แต่หลวนสู้โอหัง ท่านหญิงชิงฝูก็ไม่อาจกล่าวว่าได้ดีเช่นกันเกรงว่าตอนที่เลือกผ้านั้น ท่านหญิงก็พูดจาใจดำมากเช่นกัน พอหลวนซื่อไม่ยอมอ่อนข้อให้อีก จึงได้ทะเลาะกันทว่าแม่นมคนสนิทในฐานะบ่าว อย่างไรก็ไม่มีทางพูดว่าผู้เป็นนายทำตัวไม่ถูกนางพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้น อย่างไรเสียท่านหญิงไม่มีทางผิด คนที่ผิดเหมือนเป็นหญิงชั่วคนอื่น แม่นมคนสนิทฟังชิงฝูพูดจาด่าทอคะเนความโกรธของชิงฝูนี้ ระบายพอสมควรแล้ว จึงพูดเสียงเบาว่า นายหญิง แม้ถ้อยคำจะเป็นเช่นนี้ แต่คำสัตย์นั้นแสลงหู ยาดีขมปาก บนโลกนี้มีคนเลวที่เป็นจิ้งจอกแอบอ้างบารมีพยัคฆ์มากมาย สกุลหัวอย่างไร ก็มีฝ่าบาทให้ความสำคัญ วันหน้าทะยานขึ้นฟ้าเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น คุณหนูรองแย่งการแต่งงานของคุณหนูใหญ่ ตอนนี้กลายเป็นภรรยาเอกของท่านโหสกุลหัว จิงหยงโหมีความเกี่ยวทองเป็นญาติ รักใครก็ต้องรักคนที่เกี่ยวข้องด้วย ยอมต้องสนับสนุนบ้านรองบ้าง บ้านรองวางท่าโอ้อวด เกรงว่าคงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ท่านหญิงชิงฝูจะไม่รู้หลักการนี้ได้อย่างไร นางปากด่าเสียงดัง แท้จริงแล้วกำลังริษยาเกลียดชังอยู่ เดิมทีการแต่งงานครั้งนี้เป็นของเฉิงอี้จิน ตอนนี้คนที่ถูกผลักดันขึ้นที่สูง ถูกแนะนำเข้าสำนักศึกษาหลวง ควรจะเป็นบุตรชายนางจึงจะถูก ท่านหญิงชิงฝูแค้นใจที่บ้านรอง นางไม่อาจแย่งการแต่งงานของเฉิงอี้จินไป เดี๋ยวแค้นใจที่เฉิงอี้จินไม่เอาไหน ดึงใจบุรุษไว้ไม่ได้ ยังขอถอนมาด้วยตนเองอีกด้วย นิ้วมือของนางกำถ้วยชาไว้แน่น คิดไปคิดมาอยู่ครู่หนึ่ง จึงค่อยๆสงบสติลงได้ ได้รับความเสียหายไปชั่วขณะ อาจจะได้ประโยชน์กลับคืนมาก็ได้ เฉิงอี้จินตอนนี้ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสกู้สถานการณ์ ท่านหญิงชิงฝูตัดสินใจแน่วแน่ วางถ้วยชาลง แล้วพูดเสียงดังว่า ไปเชิญคุณหนูใหญ่มาที่นี่ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ